Final round three match fight แวนการ์ดโอเวอร์เดรสนะคะ ระหว่างฝั่งซ้ายเคเทอร์แซงทัวรีบาสทิออนและฝั่งขวาดาร์คสเตทบรูซนะคะ โมแล้วจาก DCP 02ทั้งคู่
ขอบคุณครับ แนะนำเดอะแวนการ์ด
ครับผม
เริ่มเลย
เข้า turn ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ ทิ้งเกียรติหนึ่งครับ ride ครับ skill ครับเลื่อนลงมาข้างหลัง soul charge หนึ่งใบและผ่านเลย
เข้า turn จั่วหนึ่ง ทิ้ง front ครับผม ride เริ่มหลังจั่วหนึ่ง8,000ที่ vanguard ครับ
over เข้าครับพี่
คีออ van ครับผ่าน turn
โอ้โห เข้า turn ครับจั่วการ์ดครับ ทิ้งออเดอร์ครับ
ครับผม
ride ครับ skill ครับยัดเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ call ครับ skill soul charge หนึ่ง8,000ครับ
คีพลัง van
เจอเข้าครับพี่
เจอเข้าครับ
ผ่านเลยครับ
เข้า turn จั่วหนึ่ง ทิ้งฟอร์ซัสครับผม ride เกรดสอง skill วัตถุไรทับโชว์การ์ดเกรดสามสองใบ เปิด top call ครับ
ครับผม
15,000 vanguard
เข้าเลยครับผม
คีออ van ฮะ
โอ้โหไม่มีครับไม่มี
ผ่าน turn ครับผม
โอ้โหพี่ชายเริ่มโมแล้วเข้า turn ครับจั่วการ์ดครับ ทิ้งครับผม ride เป็นบรูซ call อีเดน13 vanguard
สองได้ over เข้า
twin drive first check มาโจ second check ที่พลังข้าง18 28 hit skill ครับ
8เข้าเลยครับ คีพลัง van เกรดสาม
skill ก่อน hit counter blast หนึ่ง ยิงข้างหลังให้หน่อย ผ่านเลยครับผม
เข้า turn จั่วหนึ่ง ทิ้งเป็นคีครับผม ride เกรดสาม skill เมื่อถูก ride ทับโชว์การ์ดเกรดสามสามใบ จั่วหนึ่ง ลงออเดนครับ skill counter blast สอง soul blast หนึ่ง call การ์ดหนึ่งใบจากบนมือ call การ์ดเกรดสามได้จั่วการ์ดสองใบหนึ่ง สอง ลงเกรดสามครับแล้วก็ใช้ออเดอร์ครับผม skill counter blast soul blast หนึ่งใบ มีการ์ดเกรดสามบนสนามสองใบบวก5,000หนึ่งตัวครับบวกตัวนี้มีการ์ดเกรดสามสามใบจั่วหนึ่ง มีการ์ดสี่ใบ van บวกหนึ่งได้ครับผม skill เข้า soul บวก10,000 rear guard ตัวนี้ครับ ลงดัสเตดลงเกรด3 skill counter blast 2เกรด3มุดได้ครับผม
ครับผม
battle ครับบวก15,000 30,000 45,000 hit skill ครับ
hit skill หงายหนึ่งชาร์จหนึ่ง
ชาร์จอีกครับ
เช็คหนึ่ง dam ครับ ไม่มีครับ
ชาร์จเกรด3ครับ counter charge 1 2 15,000 vanguard 3 drive ครับ
ขอนับ drop ได้ไหมครับผมดู drop ได้ไหมว่าคีออกกี่ใบ
นับกองเอาเลยครับ
ชึบชึบชึบ ชึบคีตรงนั้นเป็นสองใบ โอเค คีเป็นสามใบ ครับผม ขอสองลูกครับผม
ได้เช็คครับเกรด3วอซัสได้เช็คเกรด3วอซัสเช็คเกรด3ครับผม skill ครับได้เช็คครบเกรด3ทิ้งมือ1ลุกครับผมบวก10,000 skill เกรด3ครับ rear guard ลุกด้วยความสามารถลุกตามครับ
ครับผม
35,000ครับมี rear guard 3เอ้ยเกรด3 3ใบมากกว่าบวก5,000
สักครู่นะครับ33 van ฝั่งตรงข้ามเกรดสามชิวบวก5 บาท
ครับผม
38ครับผม
ครับผม อันนี้ตีครับผม25,000 40,000 55,000 hit skill
เช็คหนึ่ง dam ไม่มี
ชาร์จ1ผ่าน turn ครับ
turn ครับลุกครับ จั่ว ประกาศพลังบุกช่วยใจครับ คอครับ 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 แล้วก็ คอครับ battle ครับผม มาจูรี skill ครับ rear หนึ่งใบเข้า soul จุกกันหนึ่งใบ soul charge หนึ่ง คนนี้บวกหมื่น23ครับผม
ข้างนี้เท่าไหร่ครับ
ครั้งนี้ถ้าติด boost 21 31ครับผม ถ้าต่อ boost
skill boost คืออะไรครับ
ถ้า boost ถ้าอยู่พลังบุกช่วยใจครับ blast หนึ่งนำ rear หนึ่งใบเข้า soul เลือก การ์ดใน soul คุณหนึ่งใบนำกลับขึ้นมือ
28,000ครับกาครั้งนี้
13ครับผม
13ปึ๊บปึ๊บปึ๊บครั้งนี้ปล่อยครับ front แถวหน้าบวก10,000ครับ
Vanguard ครับโจมตีครับใช้ skill Vanguard ก่อน soul blast ห้าหนึ่งสองสามสี่ ห้า พลังบุกช่วยใจครับ ลุกแถวหน้าสองใบ เป็น20ครับผม แต่มีสาม drive
20 PG ครับ ทิ้งเป็นเกรด3
Triple drive ครับ first check ครับ boost ครับ second check เป่าครับ PG ครับผม
เล่นได้ไงครับ
13 23ครับผม
ออเดอร์ น้อยมากเลย มือเยอะเลยผมเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ปล่อยครับ คิวพลังแวนครับฮิวได้
33ใช่ไหมครับผม
ครับผม
ตีครับ skill ก่อน Counter blast หนึ่ง เรียนหนึ่งใบเข้า soul front ขึ้นมือ มาโจลี skill ครับ ยัสโซ จั่วการ์ดหนึ่งใบ soul charge หนึ่ง ใส่เอาเดนครับผม
ตีออเดน
ใช่ครับผม
เข้าเลยครับ
ผ่าน turn ครับผม
เข้า turn จั่วหนึ่งครับผมมือกี่ใบครับ
2 4 6 7ใบครับผม
6 ใบ ไม่ persona ครับลงออเดนครับ counter blast 2 soul blast 1
ครับผม
call การ์ด1ใบ call เกรด3ได้จั่ว2 1 2ลงเกรด3ครับ เข้า soul บวก11,000ตัวครับ บวกออเดน ออเดอร์ครับ counter blast 1 soul blast 1บวก5,000 1ตัวครับบวกออเดน เกรด3 3ใบได้จั่ว1 4ใบ van บวก1ได้ครับผม
ครับผม
คอรับลุกครับรับลุก skill เข้า soul
โอ้โห
บวก10,000ตัวนี้ครับ skill ดักเตครับ soul blast 2เกรด3 boost ได้ครับผม battle ครับ40,000 vanguard ครับ hit skill
เอาเด่นแรงกว่า
ใช่ครับ
เท่าไหร่ล่ะครับผม
40,000
40,000 43ครับผม
ครับผม 15,000 3ได้ vanguard ครับ
ขอสองลูกครับผม
ได้เช็คครับคีย์ครับออแวนเกรด3ครับเกรด3ครับไม่มี skill ครับผมได้เช็คพบเกรด3ทิ้งมือ1ลุกครับบวก10,000 skill ลุกด้วยความสามารถลุก 50,000 vanguard hit skill
50,000 vanguard ข้างนู้นเท่าไหร่ครับ
ข้างนี้20,000 35,000 50,000ครับ
เช็คหนึ่ง dam ครับ
ครับผม
PG
ชาร์จคีครับหงาย dam 1 50,000 vanguard ครับผม
Perfect guard ครับผม
ผ่าน turn ครับ
เข้า turn ครับ stand ครับ และจั่วการ์ดครับ Persona Ride ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ call ครับมาเบล call ครับ คนนี้ ขอนับ soul สักครู่ครับมีหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคครบแล้ว
ได้ครับ
ผมนึกก่อนเมื่อกี้เช็คเป็นคีเกียร์สามแล้วก็เกียร์สามเนาะโอเคครับ เข้าสู่ช่วง Battle Phase เลยครับ พลังบวกชั่วใจบวก5,000 15 vanguard ครับ
ครับผม กี่คีครับ
คีเดียวตอนนี้ยังมีคีเดียวครับ
อีกข้างเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ เอ้ยเดี๋ยว คนนี้ขอโทษพี่ เป็น15แต่ตอนนี้มีเพอร์เป็น25แล้วครับพี่ ตอนนี้ข้างนี้เป็น18 21เพอร์31แต่ถ้าผมกดเทคจะเป็น41ตัวคนนี้ตัวตีเดี่ยวๆจะเป็น13กดเทคเป็น23เพอร์เป็น33ครับผม
กาดข้างนี้ครับ28,000
โอเคครับ คิดสักครู่ ตีครับ skill เรียนหนึ่งใบยาโซ จุกัดหนึ่งใบ soul charge หนึ่ง33,000ครับผม ทำไมการ์ดติด
ปล่อยข้างนี้ครับเกรด3ครับผม
Vanguard โจมตีครับ ประกาศใช้ skill Vanguard ครับ soul blast การ์ด5ใบอยู่พลังบุกเชื่อใจ หนึ่ง สองสามสี่ ใช่ป่ะแป๊บหนึ่ง สี่ใบ แล้วก็อีกใบหนึ่ง เป็นคิครับ stand จากนั้นกดเทคตัวข้างหลังครับ boost พลังบุกเชื่อใจ counter blast หนึ่ง van บวกได้ครับ เป็น20 30 Vanguard แต่มี3 drive ครับ คนนี้ถูกลุกด้วย skill Vanguard มี2 cri ครับ
PG ครับผมทิ้งเกรด3
Triple drive ครับ first check heal trigger ครับ ดึงหนึ่ง ส่งพลังให้คนนี้ครับ second ครับ over ครับ100 ล้านให้คนนี้ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ third check ครับ ไม่มีครับ over ออกเกมครับ100 ล้านครับผม
ทีเดียว
ที่เดียว
ตายครับผม
ขอบคุณมากครับผม
ครับผมครับ
ครับ โอ้โห PG ตกไปแล้ว3ใบ